โอ้เดินเก่งนี่นะ ได้สามรอบแล้วนี่ สามรอบหมู่บ้านแล้วใช้ได้แล้ว
อย่างอื่นมันจะหาย
โอ้โห เก่ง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  ใช้ได้เลย เก่งมากเก่งมาก ไม่ต้องไปหาหมอแล้วเนี่ย สงสัยต้องหา <laughs> หาใครมาช่วยอีกสักคนละมั้ง เออ สงสัยต้องหาสาวๆมาช่วยได้แล้วเนี่ย เนาะ
เอาละ
เก่งมากเลยแหละเดินได้สามสี่รอบในหมู่บ้านเนี่ยใช้ได้แล้ว ต้องหา
ตอนเย็นตอนเย็นเดินไม่ปวดหรอ
ต้องหาเด็กๆสุดยอดแล้วสุดยอด
เนี่ยตอนเย็นเดินไม่ปวดหรอ
สุดยอดเลย อย่างนี้ลูกๆมันจะเป็นห่วงแล้ว
เดินไปเลยนะ
ครับ สุขภาพร่างกายใช้ได้ ยังฟิตอยู่
แล้วก็มานั่งตรงนี้
ครับ
นั่งพักผ่อน
ครับ จะมืดหน่อย